อ้ายอยากได้เสื้อกับสูงเนาะหล่อๆเนาะแล้วน้องสิหาซื้อมาให้เอาแบบฮิปฮอปบ่อ้าย เอาแบบฮิปฮอปเนาะ
<laughs> โอ้ยหัวอีกเลย
เอาแบบฮิปฮอปหรือแบบสุภาพไป
เอาเถอะโอ้ยอยากได้แบบนี้บ่จัก
โอ้แบบ
อยากได้แบบหล่อๆแบบนี้บ่
แบบนี้ โอ้ยแล้วสิซื้อมาให้บ่ยาก
<laughs>
ฮ้านพี่ปุ๊กมีหลายเออโฆษณาให้นำเนาะพี่ปุ๊กเนาะเจ้าอย่าลืมลดราคาให้ข่อยเด้อพี่ปุ๊กเด้อ
เออ นี่ <laughs>
อืมนี่ปกติเนาะเดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบกันได้ก็ได้เนาะอ่า
อืม โดยแต่ว่าครั้ง โดยโอ้
นี่เปรียบเทียบกันได้เนาะข้างหนึงนี่เรียบเนาะ
อืม อืม
อ่าข้างหนึงนี่ยังใส่การได้เนาะ
โดยจะเฮ็ดจะยืนเนี่ยได้อ้ายเฮ็ดให้เบิ่งได้บ่
เออเออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
ไปไปบ่ได้ใกล้ดอก
เอาเบิ่ง
เออ
โอ้
โอ้แค่นี้เนาะ
โอ้ระวังลูกเลยอะ
เลยเลย
ย่างก็ไป
โอ้ยังไปได้เนาะโอ้คันเป็นไปได้อยากได้รถเข็นให้
ค่อยๆพึ่ง รถเข็นนั่นแหละที่ดีที่สุด
สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะอ่าก่อนอื่นขออนุญาตปลดแมสก่อนเนาะอ่ะ
อ่า
เนาะอ่า อาลีเอง
ๆเอาเอาให้อาลีเว้าเองซะลูก
เลยอ่ะ
<coughs>
อ่าสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะอ่ามื้อนี้อาลี อ่าได้มาได้ยินข่าวเนาะว่ามีคนอันนั้นหยังก็
เพิ่นเป็นอัมพาตชื่อแนวใดน้อชื่อเพิ่นน้อ
อ่าอัมพาตเนาะมามาแม่เขาเอาคำว่าพี่ซะแม่ฮู้ฮู้รายละเอียดเนาะ
อีแม่เว้านำกัน
เอออันนี้เนาะ
อ่า
เอฟ ซี เอ้ยอันนี้ได้ยินเขาเจ้าบอกว่าเพิ่นหั้นเป็นอัมพาตย่างก็บ่ได้ แต่ว่าตูดตูดก้นไป
อืม
และหมวดเฮาหั้นได้ยินข่าวแล้วก็เลยว่าสิมาทับมาทาวเบิ่งว่าเพิ่นชื่อหยังน้อ
อืม
เออเพิ่นเพิ่นชื่อคำแวนแล้ว
แวนคำแวน
โอ้สุด
เฮามาเบิ่งอันตัวจริงเนาะ เอฟ ซี เนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดหั้นนะ
เลยเนาะอ่า
เฮามาถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะ
อ่าอาลีก็มาปุบปับเนาะแต่ว่าอาลีบ่บ่ฮู้ข้อข้อมูลหยัง
อามา
ข้อมูลคักเวอร์
เด้อเนาะมี อ่ามีแต่ซะแม่ฮู้เนาะก็เลยว่าให้
แม่นี่ฮู้
มีแต่ให้ซะแม่นี่
และเออเพราะว่า
อ่าดำเนินรายการเนาะทุกคนเนาะ
เออเพราะว่าเฮาได้ลงมาซอยอัน
โอ้ยแต่อีโตนเราออกมาได้ดี
อ่าแม่เฒ่าไม้แล้วเพิ่นก็ได้บอกต่อว่ามีผู้เป็นอัมพาต
ข้างๆให้แม่ตะไคร้เนาะ
และเออข้างๆเรือนแม่เฒ่าไผนี่แหละแล้วเฮาก็เลยว่าเออมาเบิ่งตัวจริงมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะสิเป็นแนวใดก็มาเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นชื่ออันอ่าเฒ่าแวนเนาะ
คำแวนเออ
ตะเวนตะเวนดีๆๆทุก
เออ
ไป
คนสบาย
เออ
สบายดีสบายดียาย
ดีฮะสบายดี
เออสบาย
โอ้ย
โอ
ดี
สบายดีฮะสบาย้ดีอืมดีๆๆ
ย เลย
เออ
อืม
เว้าเว้าเข้าใจอยู่บ่
อันนี้
เข้าใจอยู่เนาะ
โอ้ยสบายดีลูก
อื มสบายดีฮะ
โดยโดยสบาย
โอ้ยจังได๋
สบายดี
ดีอยู่
โอ้ยยังหล่ออยู่ได้นี่
สแม่เว้าสู่ฟัง
อายุจักปีนี่
เออ
ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าว
เออ มาเยี่ยมมายามลูกเอ้
อ่ะแม่แม่เขา
เออ
ยเพราะว่า
มานั่งแม่อ่ะซะแม่หูข้อมูลหลายกว่า
เห็น เออ
เออ
แม่หันได้มาเยี่ยมยามมันแม่
อืม
แม่เฒ่าไม้เนาะแม่เฒ่าไม้เพิ่นเป็นเบาหวาน
บ่
อืม
เออเพิ่นเป็นเบาหวานนะคะเพิ่นหันเปื่อยเบิดบัดนี้ในเมื่อว่าหมอดแม่หันบ่แม่นหยังดอกเป็นที่แบบว่า อ่า มันมีซอยเออเป็นอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จิตอาสาช่วยเหลือ เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญให้อ่า เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีถาว่าเออผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ยินข่าวเฮาได้ยินข่าวแล้วเฮาจึงได้มาเยี่ยมยามถามข่าวการเป็นอยู่
อืม
เออเฮ็ดจังไดอยู่จังไดอาการเป็นจังไดพ่อแม่ก็บ่ได้ลงมาก่อน
เราเว้าอยู่บ่
จักเบิด
เออมื้อนี้แม่ก็สิมาเบิ่งตัวจริงถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นตัวจริงเนาะลูกมีหยังบ่อยากเว้านำ เอฟ ซี
เว้านำผู้เพิ่นใจดีอยากให้ช่วยเราบ่
เว้าผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยขอความช่วยเหลือจาก
อืม
บอกคนเบิ่ง
เอฟ ซีแน่เว้าเบิ่ง
โดยบ่อายบ่อายดอกอ้าย
บ่อายดอก
อ่าบ่อายดอก
โดย
เว้าโลดลูก
โอ้ยแต่อีตน
อ่ะ
โดย
บ่อายดอกลูกลูก
อืม
อืม
อยากได้หยัง
เดี๋ยว
อยากได้หยัง
จะย่าง
ลูกอยากได้หยัง
ย่างฮะ
ได้ยัง
ฮะแปลให้ในติผู้
เออผู้ฟัง
ได้อันนั้นไม่ยังเลยอันนั้น
อันแม่นยังแหละอันนั้น
ฝ่ายแปล
โดยอยากได้หยังอ้าย
เออลูกอยากได้หยังโอ้
ได้
อยากได้เสื้ออยาก
อยากได้ทรงเสื้อ
โอ้อยากได้
ได้ส่ง
เอฟซี
ทรงเสื้อ
เสื้อ
เพิ่นอยากได้ทรงกับเสื้อ
พี่น้อง เพิ่นอยากได้ทรงกับเสื้อเออ
อยู่จะได้ไงส่งเสือ
โอ้ยได้ส่งกับเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออบ่เป็นหยัง
มัก
เออ
มักอ่ามักส่งเสื้ออ่าแบบใด
โอ้นี่โอ
โอ้แบบมีธ
โอ้มีธงแบบ
้แบบมีธง
งแบบมีธง
มีธง
แบบมีธงเออ
แบบมีธง
โอ้ย
เอฟ ซี
เออฝ่ายแปรกับฝ่ายอันนี้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย <laughs> เอาแบบโลๆเนาะไอ้เนาะเอาเสื้อเอาส่งมาเลย
เออแบบ
เออ
เนาะ
เออ
โอ้เสือตัวใหญ่มา
อืม
เฮากับ
หลายเลยดีซะพอดีโตละ
เฮากับอันนั้นเป็นแฟนคลับของ
อืม
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีขอความช่วยเหลือจาก
อืม
เอฟ ซี ทุกๆทุกคนทุกหน่วยงานเราเป็นอันนั้นเราเป็นอัมพาต
เราเป็นหยังแหม่อธิบายเพิ่นฟัง
มาแต่เมื่อ
แล้วก็เป็นรอย
แต่เมื่อเกิด
อืม
แต่มือเกิด
โอ้เป็นมาแต่เกิด
เออเป็นมาแต่เกิดเอ้อ
โอ
อ๋อ
เบิ่งให้น้องเบิ่งมือแหน่อ้าย
เออ
อ่า
เออเบิ่งมือเบิ่งลูกเบิ่งมือเบิ่
ให้เฮาเบิ่งมือแหน่โอ้
โอ้บ่บ่อ่าฟังก่อนเลยอ่ะ
งอ่ะ ALee Chakde เบิ่งลูกเออ
ก็รีบ
เออโอ้แขนขา
เออ
เออ
เราดีบแล้วนี่เนาะ
เออเออ
อืม
แม่น
หัก
แม่นแม่นแม่น
หัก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 
ปิ้งได้อยู่บ่ขาเขียข้างหนึ่งโอ้
หักขานี่ขานี่เด้
โอ
เป็น
อ่ะเบิ่ง
้
โอ้เป็นแต่ข้างนี้บ่
ลูก
แม่น
โอ้เป็นแต่ข้างนี้แล้วก็อ่า
อ่า
ข้างนี้ยังดีอยู่
อ่ะโอ้ข้างนี้ยังดีก็
โดย
โอ้ข้างนี้ยังดีอยู่
ก็ ก็ขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็เพิ่นปากก็แหว่งเนาะพี่น้อง
แม่นต้องได้ยิบ
อืมปากแหว่งนิดนึง
อืม อืม
อืมยิบเลยบ่นี่โอ
แล้วก็ตาตาตาไปข้างหนึ่งนิดนึงเนาะตาตา
้
เออ
เสื่องอ่ะบอกบอกตรงๆซะว่าตา
เออ เออทั้ง
ตาอ้ายเราอยาก
เสื่องเนาะ
ทั้งครอบครัวนี่
สวดออกไงตา
อืม
ก็ขาดขาดเขินๆก็ยังบ่ทันเพียบพร้อมฉะนั้นแหละจึงขอความช่วยเหลือมาจาก เอฟ ซี
อืม
และก็ทุกๆหน่วยงานทุกๆประเทศขอให้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะอันนี้ก็เป็นช่องของ
โดย
ALee Chakde เนาะ
เอ้ยแม่นแต่
เออมีแต่เป็นว่าหมวดเฮาก็เป็นสะพานบุญมาให้หมวดทานและเฮาก็ลงแบบว่าเคสที่ว่าผู้ใดหนักๆเฮาจึงได้พากันลงไป
แม่นบ่ไอ้ดี
มันมันหนักอีหลีเคสเฮาจึงได้พากันลงมาฉะนั้นแหละจึงบอกให้ช่องของ
อืมแม่น
ALee Chakde นี้ดำเนินงานต่อหมวดเฮาก็แม่นแม่นนั่นแม่นแม่ของอาลีนี่แม่นพามา
อืม พามาเออ
แม่นเด้อ
เออจะเป็นอ่าช่องของหน่อมแนมอ่า Channel เป็น
อืม
อืม
แม่ของอาลีแม่นี่นะหน่อมแนม
โดยแม่น
Channel นี่เป็นน้องสาวของอาลี
เออเอา
แม่น
ฉะนั้นและแม่ของอาลีนี่จึง
เข้าใจแน่เลยว่าเอ้ย
เป็นหน่วยงานที่เป็นอาสาสมัครที่เป็นสะพานบุญให้ให้ทางทานผู้ใหญ่ใจดี
แม่น แม่นแหละ
เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆประเทศเป็นขอเป็นผู้ใหญ่
อืม
แม่น
อ่าผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็ขอความอวยพรให้ความช่วยเหลือเพราะว่าก็ขาดเขินแหน่ทางเฮาก็อยาก
ฟังแล้วฟัง เออคำแวนเนาะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเฒ่าคำแวนอยู่บ้านคันแยงอยู่ใกล้เขตของแม่เฒ่าไผนี่แหละมีหยังก็ให้อ่า
อ่าใกล้ๆกันมีทั้งไอ้อาซ่า
เอิม เออมีทั้ง
หลายแหละ
ไอ้
อ่าตุ๊กตาแล้วก็แม่ไผ่แม่เฒ่าตาล
ตุ๊กตา เมตาไพ่เมตาตาน
เออ
อ่าอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องอ่าพ่อแก้ว
แล้วก็พ่อแก้ว พ่อแก้วอยู่เคปนี่หลายยังอีกอยู่
อ่า
ยังอยู่บ้านนี่หลาย
หน่วย
ยังหลายคนอยู่นะ
เนาะ
ยังหลายคนอยู่ที่เฮาบ่ทันได้ลง
อ่ะ ขอตัวเข้าไปอ่าอยู่กันจักคน
อยู่นี่บ่อยู่สี่คนอยู่
เลย สี่คนเนาะมีไอ้ไอ้แวนแล้วก็อ้ายแล้วก็ผู้ใดอีก
พ่อเมียมีอ้ายมีอ้ายข้อยผู้หนึ่ง
เป็นเป็นอ้ายบ่เนี่ยเป็นอ้ายน้องกัน
จะเป็นอ้ายของเพิ่นบ่
แม่นโดย
โอ
โอ้้นี่เจ้าจะเป็นน้องหรือจะเป็นอ้าย
อ้ายอ้าย
โอ้เป็นอ้ายเนาะผู้นี้เป็นน้องเนาะ
อ้ายเพิ่นเป็นอ้าย อายุเพิ่นสามสิบปลายแล้วเด้
จักปีแล้วนี่อายุนี่
จักปีนะ
ประมาณสามสิบสี่ปี
เอออายุเพิ่นได้สามสิบสี่ปีแล้วเป็นน่ะนะ
โอ้สามสิบ โอ้คือคนยังสิบเอ็ดต่อสองอยู่ได้นี่นะ
ยังเดียวไหวเสือเสือทรงแล้วก็อย่าอ
ยังรออยู่ได้นี่
เอออาลีสานต่อลูก
โลโลแล้วบอกให้มีธงแล้วว่ะ
เอาแบบเครื่องรอๆเนาะอ้ายเนาะ
คือมันมีผู้หนึ่งอีกเป็นเบาหวาน
เดี๋ยวน้องน้องสิซื้อสิซื้อมาให้เด้ออ้ายเด้อเครื่องนี่
แถว
อ่า
จะจากไรจะมีธงหันบอกค้าเครื่องมีธงบอกอ้าย
โต
ซอยแล้วได้รถ
เจ้าอยากได้หยังแหน่
เออจะจะได้ยังอีก
แม่นแม่น
ฮะ
ฮะ
แล้วเราเมื่อบาน
เลยเสื้อเลยเสื้อ
เสือเสือเสือได้แล้วเสือทรงนี้ได้แล้วอืม
จะอยู่นี่เด้อแม่สิย่างไปถามอีกเด้อเฮือนหนึงเด้อ
เลยเสื้อ เสื้อทรงนี้ได้แล้วแล้วสิซื้อให้เสื้อทรงเนี่ยอยากได้หยัง
มา
บ่แม่มาเฮือนนี่ก่อน
เพิ่มเติมอีกบ่อ้าย อยากกินหยังบ่ อยากกินหยังบ่บ่โลด
แต่จะกินอย่างแนวจะมากค่ะนะ
เออบ่ให้ลูกอยู่นี่ก็ไอ้ดีโลดนะ
อืม อยากนะ อยากหยังก็ ฮะ
อยากกินหยังไหม
อยากกินอย่างอยากกินอย่างเอา
อ่ะอยากกินหยัง
พันป้าอยากบ่ต้มป้า
ต้มปลาบ่ได้นะ
ต้มป้า
โอ้ต้มปลา
เอออยากกินต้ม
โอ้ต้องไปกินเรื่อย
อ่า
เออต้มป้ากินแนวเจ้าบ่ได้กินได้เลยเอาแนวเจ้าอยากกินเบิ้งเอาเบิ้ง
อ่ะ อันนี้จะอยาก
สิ
อยากกินหยัง
อยากแบบอาสาอาสาอยากยังไงลี
หืม
อาสาอย่างอาสา
อาสาอยากยัง
โอ้อาซ่าบ่อยากกินพันซีด
เออ พันสีนะเด้
อืม อยากกินพันซีด
เจ้าเคยกินบ่พันสีเคยกินบ่พันสีเคยแน่ต้องเอาแนวบ่เคยได้ไปแนวอยากแซ่บๆนี่นะ
เคยแน่ เออ
เออ ป้าเอานี่ไม่ป้านี่มีอีสัง
ป้า อืม
พันป้าเออเอาพันป้ากับพันป้า
พันป้าเออพันป้า
แล้วก็อีสังอีกบ่ ฮะ
พักโอ้พักมันมาน้ำกัน
เออพักมันมาน้ำกันอันเดียว
พักมันมาน้ำกันได้ซื้อให้หมวกนี่อยากได้บ่หมวกเนี่ยใส่ตัวรอ
เออ
เอาบ่หมวก
อยากเอออยาก
เอออยากได้หมวกเนาะได้ซื้อส่งเสื้อแล้วก็หมวกเนาะมาให้เด้อ
เออ
ได้เด้อ อยากได้ทั้งอีกบ่
จะได้ยังอีก
เอาเพิ่นเด้ออยากได้หยังเด้อ
อ่าบอกบอกไหน อืม
มากก็เลยได้
โอ้แขนข้างนี้ยัง
ยัง
ยังยังปกติเนาะโอ้แสดงว่าอ่าขอโทษขออภัยไปข้างหนึงพี่น้องเครื่องข้างหนึงเครื่องส่วนที่ว่าเป็น
ครึ่งครึ่งสุครึ่งส่วนอืม
เสียไปฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน
อัมพาต เออแสดงว่าทั้งขาทั้งแขนนี่ยังใส่งานได้เนาะ
โดย
อืมนี่ปกติเนาะเดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบกันได้ก็ได้เนาะอ่า
อืม โดยแต่ว่าข้างหนึ่ง โดยโอ้
นี่เปรียบเทียบกันได้เนาะข้างหนึงนี่เรียบเนาะอ่าข้างหนึงนี่ยังใส่การได้เนาะ
อืม โดย
อืมนี่ขาคือกัน
แต่อีโตนเนาะมึงติ
ขาขานี่ก็ยังใส่ใส่การได้ข้างนี้บัดข้างนี้เรียบ
อันนี้เราเป็นแต่เกิดแม่นบ่อ้าย
อืม โอ้แสดงว่าอ่า บ่งบอกได้เนาะว่าเป็นส่วนที่ว่าพิการเนาะเป็นอัมพาต สังเกตได้แต่มันอ่าทั้งตาลงมาเนาะทุกคน
ตาอ้ายเราก็สู้อาจจะตา
ตา ตา
โอ้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเห็นบ่อ้ายเจ้าแนมเห็นบ่ข้างนี้
เออเดี๋ยวเห็นอยู่บ่
เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นอยู่แต่ว่าแจ้งอยู่บ่เห็นแจ้งอยู่เออแค่แน่ว่า
หนูเห็นแจ้งเนาะ เป็นแบบส่วนลงมาสิเนาะแล้วก็แขนขาเนาะ
ครึ่งโตเนาะ
เครื่องโตเลย คันจำเป็นเนาะก็แม่นรถเข็นนั่นแหละเนาะจำเป็น
รถเข็นไอ้ดีรถเข็น
อ่า อยากได้รถเข็นให้อ้ายเพิ่นว่าพอแบบว่าได้ออกไปเนาะ
เออ ไปมาสะดวก
อ่าดีกว่านั่งแล้วก็ตูดเอาแค่นี้เนาะ
ให้เพิ่นไปเพิ่นมาสะดวกพี่น้อง
ปกติได้ ได้ลงอยู่บ่แถวนี้
ลงเพิ่นก็ย่างย่างอะไรอยู่แต่ว่าไปบ่ได้บ่ได้เพราะไสดอกว่าอันสี
ลง ย่างนี่มันตูดเอามันบ่เข้าเข้ามาย่าง
ตู้ก็เป็น
ตูดเอา
ครึ่งครึ่งตัวไปนำไหลอยู่ยืนยืนได้อยู่
โอ้ยืนได้อยู่อ่ะ
ให้อ้ายเราเฮ็ดให้เบิ่งได้บ่อ้ายจะเฮ็ดจะยืนเนี่ยได้อ้ายเฮ็ดให้เบิ่งได้บ่
ลง
เออเออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
ไปไปบ่ได้ไกลดอก
เอาเบิ่ง
เออ
โอ
ไปเข้าห้องน้ำยังไห้ลเองอยู่ลำบาก
โอ้ไปไปเองได้โอ้แค่
เออบ่มีเป็น
โอ้ลำบาก
นี้เนาะ
โอ้ระวังลูกเลยอะ
บ่ล้มดอก
เลยเลย
ย่างก็ไปซั่นแหละ
โอ้ยังไปได้เนาะโอ้
แต่
แต่ว่าค่อยๆครึ่ง
คันเป็นไปได้อยากได้รถเข็นให้
รถเข็นนั่นแหละที่ดีที่สุดคันว่านี่เพิ่นก็มีแรงอยู่ลองย่อให้เพิ่นน่ะออกกำลังกายอะนะไอ้ดีความ
ไปบ่ไกล
อืมแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะแต่ว่าอยากบริจาครถเข็น
หมายว่า
ตีตนอยากได้อยากได้เครื่องนุ่ง
อืม
ในเครื่องนุ่ง
อืม
สร้างได้จะได้
อยากกินพันปลา
โอ้ยอยากกินผักป่า
เรื่องเครื่องนุ่งบ่ยากเนาะอันนี้ซื้อซื้อให้ได้เนาะแต่ว่าอยากได้รถเข็นให้อ้ายเพิ่นพี่น้อง
เออ
เออ
อ่า
แม่น
พอพอได้ออกไปนอกได้มันเป็นทางยางเนาะทุกคนอ่ามันเป็นทางยาง
เออ
เออมันเป็นทางคอนกรีตเนาะมันจะอยู่ออกไปเองได้เนาะ
อ่า
อ่าเพราะว่าอ้ายเพิ่นยังมีแห้งอยู่ส่วนกลางกลางหนึงนี่
ไปก็บ่ได้ไกลกับย่างได้อยู่สี่ห้าเมตรพักผ่อนเนี่ย
อ่า อืม
จะนั่ง
โดยโดย
อืม
อ่านั่งนั่งอ้ายนั่งนั่ง
อ้าวไอ้แว่นนั่งลงซะเออตีตัวเกือบย้านแล้วหลงมึง
โดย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 นั่งนั่งนั่งซะ โดยเออ
บ่รู้จักว่ามีทางมาเฮือน
อืมโดย
เด้เออเออ
ก็ถ้าอันนี้ก็
ก็ลงคอนกรีตมานี่เลย
เส้นเส้นทางเดียวกันกับเพื่อนอ่าแม่ไพ่เนาะแม่ทับไพ่เส้นทางเดียวกันใกล้ๆกันที่แม่ทับไพ่ก็อยู่นี่ใกล้ๆนึง
โดย
ใกล้ๆกันเบิดเนาะพ่อแก้วพ่อแก้วกับลูกว่างกันแล้วแต่ลูกอยากไป
อ่า อ๋อ โดยพ่อแก้วก็อยู่ใกล้ๆเนาะอ่า
พ่อแก้วหัน
อาเขตพ่อแก้วนี่ข่อยยังบ่ทันทายเนาะเจ้าหน่อย
แม่นบัดนี้เราจึงไปตัวนั้น
อ่า แม่น
เออ
อ่าบ่ได้จังไป แต่มาเขตนี่ก่อนเนาะทุกคน
ไอ้คำแวนเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
อืมไอ้แบน
แม่นแม่น
อ่าไอ้แวอันอันนั้นเขาแวนเนาะชื่อเพิ่น
อืม
อืม
เนาะ
อืมชื่อ ชื่อเพิ่นไอ้แวนอ่าอายุสามสิบปลายปีแม่นบ่
แม่น
อ่า อ่าอยากได้เสื้อกับสูงเนาะหล่อๆเนาะแล้วน้องสิหาซื้อมาให้เอาแบบฮิปฮอปบ่อ้าย เอาแบบฮิปฮอปเนาะ
<laughs> โอ้ยหัวอีกเด้อ
เอาแบบฮิปฮอปหรือแบบสุภาพไป
อืม
อ้ายมักแบบไหนแบบ
แบบแบบแบบนี้บ่แบบอ้ายใส่นี่บ่เลยจั่งใดเอาเถอะโอ้ยอยากได้แบบนี้บ่จัก
โอ้แบบ
อยากได้แบบหล่อๆแบบนี้บ่
แบบนี้ โอ้ยแล้วสิซื้อมาให้บ่ยาก
<laughs>
ห้านพี่ปุ๊กมีหลายเออโฆษณาให้นำเนาะพี่ปุ๊กเนาะเจ้าอย่าลืมลดราคาให้ข่อยเด้อพี่ปุ๊กเด้อเออตัวหนึงสามสิบปลายพันกีบเนาะแล้วตัวนี้บ่ยากเนาะอันนี้ซื้อให้ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่จะเป็นนี่แม่นรถเข็น
เออ นี่ <laughs> เออ เออรถเข็นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ว่าเราเราอยากได้แล้วก็มันราคาแหน่คันสิว่าว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ
รถเข็นเนาะพี่น้อง แม่ อืม รถเข็นนี่มีมีสองรามีสองสามราคาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะบอกให้ฮู้ผ่านนี้เลยเนาะมันมีล้านเจ็ดแสนแล้วก็
สองล้านก็มี
สองล้านเจ็ดเนาะทุกคน
เรียนร้อย
อ่ามันมีสองราคา
บ่ได้แม่น
เออสามราคา
เป็นเพียงเราเป็นอาสาสมัคร
โต หนึ่งล้านเจ็ดแสนนี่
ซึ่งกันและกัน
จะบ่มีการถ่าย
แต่ว่าให้กำลังใจกัน
กำลังใจกันไป
ถ่ายแต่ว่า
ไทยหนักไทยเบาแหละ
อ่าถ่ายนักถ่ายเบาอาจอาจจะบ่มีใน
ยังตุมตาม
ในติดรถเข็นน่ะเนาะแต่ว่าโตติดรถเข็นนี่จะ
ยังสิไปเพื่อนแม่
จะจะมีเนาะแต่ว่าสองล้านหนึ่งแสนหั่นมันจะมีตัวบอลถ่ายได้เนาะถ่ายได้
แบบของไอ้อาซ่าบ่
เออปัสปัสสาวะได้แบบคือของไออาซ่าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสองล้านเจ็ดแสนนี่จะจะมีแบบเฮานอนไหลพี่น้องแบบคือของเมตาไพ่อะเนาะอ่าที่ว่าอันนี้เอามาให้อันนั้นตัวนั้นมันเป็นตัวมือสองเนาะทุกคนเนาะ
อืม โดย
อ่า
ถามเมื่อนั่ง
นี่
ไอดีเบิ่งแฟนคลับ
อืมอยากโอ้แฟนคลับบ่ฮะป้าเต็มเลยพี่น้อง
โอ้ยอันนี้อันนี้นะ
แฟนคลับพี่น้องโอ้เต็มเลยพี่น้องอืมเนาะอ่า
แล้วอยู่ในบ้านบ่
นี่แหละเนาะทุกคน
เออเราอยู่พุ่น
คนลัง <laughs> เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนิดหน่อยตัดปัญหาออกเนาะเอาเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องอืม
เออ
มัน
วอนขอผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าแต่ว่าได้เบิ่งคลิปนี้เนาะอันนี้ก็อยากนี่แหละคือประเด็นเนาะอยากได้รถเข็นซะให้อ้ายเราอ่าดีกว่าอ้ายแล้วตูดตูดไปแล้วก็ถ้าว่าแล้วอ่าแล้วสิย่างเนาะมันก็ย่างลำบากเพราะว่าอะไรแต่ข้างเดียวพี่น้องย่างเนี่ยฮะ
สิซึ่งกันกับ
ย่างเนี่ยเออย่างได้แต่แถวนี้แหละเราว่าเออ
อืม อืม
ปลายแปด
เออคันได้รถเข็นก็อยู่ไป
เอ
อืม
อย่างใกล้ก็บ่ฮอด
เนี่ย
อืม
อืม
อันที่ว่าเราเว้าบ่ชัดเจนเนาะก็เป็นญ้อนอันนี้เนาะ
ลิ้นเราปากเรา
ปากแบง
ปากแหว่ง
ปากแบงหักกะสิ
ลิ้น
ปากแหว่งพี่น้อง
พิการนั่น
สั่น
อ่า
ผ่าตัดให้เราแต่หลายสิบปีหลังพุ่น
นี่ นี่
โอ้ดีโตนอายเนาะลิ้นสั่นนี่แหละ
โอ้ลิ้นสั่นเนาะทุกคนอืมแล้วก็โอ้มีแต่อันนี้เนาะแม่นบ่ตาแล้วก็ปากแล้วก็แขนแล้วก็ขาพี่น้อง
แขน แขนขา
กับขา
นี่เนาะ
ไปมาก็บ่อยากสะดวกปาน
ส่วน
อืม
ใด
ส่วนกลางทางนึงไปนึงไปวัดนะ
เออ
ไปไปไปข้างหนึ่ง
แต่ว่าเรายังเก่งเลยอ้ายเรายังบืนยังหยังไป
อ่า อืม เรายังว่าเนาะมีความสามารถอีกเรายังเรายังว่าเรา
อยากไปว่าอยากไปหมูแล้ว
ลุกได้ย่างย่างได้หน่อยหนึ่งหั้นน่ะพี่น้อง
บ่มีเวลาเลย
อืม
บางคนนี่ย่างบ่ได้เด้อเด้อบางคนนี่
แม่นบางคนคือเคสอาสาเราหั้นแหละเราเมื่อยเราอ่อนแรงไปเลยได้อัมพาตครึ่งตัว
อ่า อืม อืม เออ นี่เนาะทุกคนก็ใกล้ๆกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
เป็นหมู่บ้านที่ว่าคนคนป่วยหลาย
แล้ว เนาะแต่ว่าเว้าเว้าเป็นแบบอ่าก็เอิ้นรวมๆแล้วเนาะเป็นแบบเคสแบบว่าอ่าบ้านนี่
นักๆเลย
อ่าบ้านนี้นักนักกว่าหมู่
หนักพี่น้อง หนักกว่าหมู่มีคนพิการแล้วก็คนอ่าอิหยังก็เอิ้นแหม่
เป็นอัมพาต
อ่าเป็นอัมพาต
อัมพาต แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนี่หลายเนาะ
เออ
เอารวมๆกันซะ
อ่า
อ่าหลายทั้งมีไอ้อาซ่าแม่เฒ่าไพ่แล้วก็ไอ้ตุ๊กตาแล้วก็ไอ้แวนแล้วก็
อืม
อ่าพ่อแก้ว
อ่าพ่อแก้วนะแล้วก็แม่เฒ่าต้านอีก
เออแม่เฒ่าตาลอีก
อ่าอ่าถึงอ่าซึ่งว่าแม่เฒ่าต้านนี่ใกล้เข้าขั้นพิการแล้วอีก สองสาม ปีก็ไปแล้ว
อืม
แล้วว่า
อืม
ต้องแม่นย่างบ่ได้
คันอยู่ฮอดพุ่นก็ใกล้ติเขาบ่กิน
อืม
เพราะเราบ่กินข้าวเด้
แม่น เออ
โอ้เราบ่กินข้าวเนาะ
เขาแล้วบ่กิน
อืมนี่
มีแต่ว่าเพิ่นอยากได้เครื่องเนาะเออ
มีแต่ว่าข้อย สิเอาเครื่องมาให้เจ้าเด้อ
ตัวรอได้ไอ้ดีเอารอๆให้เราได้
เอาเอาเอาแบบฮิปฮอปเนาะอ้ายเนาะ
เออ
อ่าโทษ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 ได้เด้ออ่าลองลองใส่หมวกเบิ่งคือคืออยู่บ่เบิ่งหะ
เออคืออย่าบ่เบิ่ง
เบิ่ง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 สิใส่ให้โทษโทษเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ย
เออ
มันมีผู้เว้านำคือสิดีใจ
เออ
โอ้หล่อเลยนี่อ้ายหล่อเลยนี่โอ้เอาหมวกนำเนาะเอาหมวกนำ
<laughs> เอาบ่หมวกอะเออได้ยินบ่
นั่น
ตัวนี้ของอ้ายลูกมื้อหน้าให้อ้ายเอามาให้
อืม
เออมื้อหน้าให้อ้ายเอามาให้
ใหม่
น้องน้องอันนี้น้อง
น้องเด้อเว้ยเราสามสิบปลายแล้วเออ
น้องกำลังเศร้าหาปีโอ้ยบ่ทันอยากเฒ่านะแม่ <laughs> ยังยังอยากหนุ่มอยู่อ่ะขอคืนได้เด้อขอโทษขออภัยเด้ออ่า
<laughs> บัดเลยซื้อให้ให้อลิอันนั้นอลีเพิ่น
เออ
เออให้ให้เออ
ซื้อมาให้ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อมาให้ใหม่
ให้น้องเอามาให้ใหม่ลูกให้น้องเอา
โดย
อืม
มาให้ใหม่
แล้วน้องจะซื้อมาให้ใหม่แล้วก็เสื้อโอ้เอาเสื้อแบบ
เสื้อแบบนี้เลยนะครับเสื้อแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
oversize พี่น้อง เอาแบบแบบ oversize เอาแบบวัยรุ่นเนาะไอ้เนาะ
ได้สิซื้อใหญ่เราหลายอะดีเออ
เอาแบบคือแบบสิบสี่ครั้งเนาะไอ้เนาะ
โอ้สูงหันก็มีธงให้เพิ่น
<laughs> อ่า
เออเพิ่นมักตัวมีถุงเอาไว้ใส่เครื่องใส่ของเอาดิ
อืม อ่าทรงนี้เอาแบบขาครึ่งเนาะ
อืมเอาแพะสำบายสำบายหั่นแหละอลีให้เราเออแพะเย็นๆเออ
อ่าเอาแบบขาครึ่ง เออเอาแพเย็นๆให้เพิ่นเอาแพเย็นๆให้เพิ่น อ่าตัวหนึงเจ็ดสิบปลายพันนี่แหละ
เออเอาตัวธรรมดาก็ได้ลูกเอ้ย
อ่าซื้อมาให้เพิ่น อืมเออเอาต้นคักๆก็ได้เอามาตัวมันต้นๆนุ่งไหลสี่ห้าปีบ่ได้
เออ ทนทนเอาตัวมันทนทน
ลูกแล้วแต่ลูก
อืมจะซื้อมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อะ
อ่าแล้วไล่เวลาก่อนเมียก็เมื่อบะมือหื้อเมื่อหาเมียเอาเอาอีกประมาณสี่มื้ออ้ายน้องสิมา
เออ
เออภายในอาทิตย์นี้หั้นแหละ
เออ
เลยภายในอาทิตย์นี้เนาะอ่าภายในอาทิตย์นี้
แล้วแต่สะดวกเลย
อาอาสิมาหาอ้ายแล้วเนาะภายในอาทิตย์
แล้วแต่
ซะซะอันนั้นดีอามึงอะคือกันบ่
นี้ เออดีอาก็เมื่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมาถ่ายตัวนี้ บ่
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะบอกทั้งดีอา
<laughs> คือหอนมีอาใจหันอยู่อยู่พุ่นผู้หลายใจอยู่
แม่น
คือเมียน้ำ
บ้าน
ใจโลด
ลูกคุณ เอฟ ซีเอ้ย
คือเนาะคือน้ำลูกน้ำเมียแต่ว่า
น้ำร้านหนู
มาซอย
สิ่งสิ่งที่ว่าจำเป็นนี่มันว่าช่วยเหลือกันอันลูกกับเมียหั่นบ่แม่นปัญหาเนาะทุกคนเนาะเฮาจะไปหามื้อใดก็ได้มานี่แม่มามาเว้าจบคลิปนำลูกไว้ลูกเว้าบ่เก่งมื้อนี้มันมันมันมาปุบปับขนาดทุกคนต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ
อืม เอามาซะแม่ เออมาซะแม่อยู่ไกลๆเรา
เออเอออันนี้กะ
มามามาแบบแบบ
เอออันนี้กะแม่เฒ่าแม่อาลีกับแม่หน่อมแนมเนาะลูกสิให้เว้าเรื่องหยังเนี่ย
<laughs> ฮะอยากไล่รถเข็น
ตอบจบ โอ
เออ
กับ้เสื้อโอ้ใส่กล้ามนะบ่เออ
อยากขอ อยาก
เออ
ใส่กล้ามนะโอ
ขอ
เย็น
เค
ความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะจะว่าเป็นประเทศไทยหรือว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามถ้าว่าที่จะมีน้ำใจ
โดย
ๆซื้อรถเข็นให้เพิ่น
จะช่วยเหลือซื้อรถเข็นให้อ่า
ไอ้แวน
อันอันอันนั้นเฒ่าแวน
แม่น เออ
ไอ้แวน
เนาะก็ให้อ่าติดต่อมาทางอันอัน
อาลี
อ่ะอาลี
อันอาลีอาลีจักเดอยู่ที่เบอร์อยู่ต่อหน้าเออ
อยู่ที่เบอร์เนาะ เบอร์เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสองศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็หรือว่า Facebook เนาะ Alee Chakde เนาะแชทมาก็เข้าได้ได้เลยเนาะ
เออเออ ขอความช่วยเหลือทุกๆหน่วยงานทุกๆประเทศนั่นแหละถ้าว่ามีความช่วยเหลืออันหมวดเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
โดย โดย
เออมันนั่นก็
อืม
มีหยังก็ให้ เอฟ ซี ติดต่อมาทางช่อง Alee Chakde ของลูกชายเฮานี้
อืม
โดย
เออ
แล้วก็อย่าลืมเนาะไปติดตามของช่องน้องน้อมแนม Channel เนาะ
เออน้องสาวเพิ่นนี่แม่นหน่อมแนม Channel
นี่เนาะมามาเข้าเข้ามาอ่าช่องน้องน้อมแนม
เออ
Channel เนาะเพิ่นว่าเพิ่น
เอาอันลงแน่หน่อยนะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นจะแบบว่าไปโอ้ยเจ้าแจ้งความขาวเจ้าอันขาว
<laughs> เดี๋ยวมันขาวข่อยขาวอีหลีภาคอุ่นภาคอุ่นนะอีแม่จับเบิ่งภาคอุ่นเออคือแน่ซะแม่คือคือแน่เนาะอืม
อืม มาเนาะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอ่า how to style
โดย
อ่าหรือว่าแบบว่า
สบายสบายเนาะสไตล์บ้านนา
อ่าสบายๆแต่ก็มาถ่ายเกี่ยวกับอ่าคนพิการด้วยกันเนาะเพิ่นมาเฮ็ดคลิปแบบเกี่ยวกับทาบทามเนาะอ่าหลังจากเพิ่นทาบทามแล้วเนาะเพิ่นก็ส่งข้อมูลให้อดี
ช่วยเหลือคนคือกัน
อ่าส่งข้อมูลถ้า
อ่า
อีแม่เฒ่ากับหน่อมแนมนี่ก็แม่นว่ามา
มาเก็บข้อมูล
เยี่ยมยาม
มาเออ
นะจ๊ะ
เยี่ยมยาม
มาเก็บข้อมูลมาเยี่ยมยาม
อ่ามาเก็บข้อมูลแล้วก็ให้อดีนี่
มาลงเออมาลงเอาสถิติ
มามามาซอยหั้นน่ะ
มาลงเอาสถิติแล้วเฮาก็เป็นที่ว่าเป็นสะพานบุญเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืมแม่น
ฉะนั้นแล้วจึงลงมาทาบทามแล้วก็แม่นให้อาลีลงมา
แม่น
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ่ว่าจะเป็นสองหน่อมแนมจะเป็นสองอาลีช่วยมาทางใดก็ได้
โดยแม่นแล้ว
อ่า
อย่าอย่าลืมเนาะทุกคน
เพราะว่าหน่อมแนมนี่หน่อมแนมนี่ก็เป็นน้องสาวของอาลีอ่า
อ้าวไปไหนดี
แต่ก่อนเป็นน้องซ่าไอ้เนาะทุกคน
เบิ่ง ตะกี้เป็นน้องชาย
<laughs> แต่ก่อนเป็นน้องซ่าไอ้เนาะ
<laughs>
อ่าบัดนี้ น้องสิขอเมื่อก่อนเด้อบัดนี้
เออแม่สิ
อ่าจะจะ
เลย
เมื่อเด้อ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาก่อนในบัดนึง
บ้านนั้นแม่ เออ
โอ้
อันนี้
ย
อืมจะรอกูไข่อีกเด้ออยู่ไหนอีกเด้อ
หัวอีกเลยหัวอีกเลยเออเอ้า
<laughs> เนาะอ่า มาจับมือให้จับมือ โอเค
สัญญากันเด้ออันนั้นพันปลากับเครื่องเด้อ
จะอ่ามา สัญญา
เออ
อ่าเครื่องหมวก
เออพันปลากับเครื่องเพิ่น
วัน
อืม
ว่า
นี้ลูกก็ว่าที่สัญญาต้องเป็นสัญญา
เออ
อ่า
<laughs> เนาะทุกคนอันนี้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้
อ่า
อ่าเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะอันนี้ต้องขอโทษขออภัยน้องๆเพราะว่าข้อมูลนี่อันนี้บ่ฮู้หยังเลยเนาะอ่า
เออ เออแม่เฒ่าก็คือกัน
อ่าสมัยแนะนำมาเนาะ
ถ้าว่าผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกๆประเทศเด้อจะเป็นประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าจะเป็นอเมริกาจะฝรั่งอังกฤษก็ขอโทษสิ่งใดที่ผิดที่พลาดบางครั้งแม่เฒ่าก็บ่หูเฒ่าถึงการบางอันก็สิมีอันผิดพลาดก็ขออภัยอภัยให้แม่เฒ่าแหน่เด้อสิ่งใดผิดในแม่ก็ตำหนิติเตือนมาอ่า
โดย โดยรักนะทุกคนจุ๊บๆ
เออ
<laughs> อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่า
บ๊ายบายโอ
บายบายแน่เด้อบาย้บายอ่าแล้วจะซื้อส่งกับเสื้อมาให้แล้วกับหมวกเนาะกับพันป่าเนาะอ่าซื้อมาให้อ้ายแล้วเนาะ
ย เออ เอออยู่ ไป
แล้วเคสหน้าว่าอันนี้จะไปไสเนาะเอ่อ ติดตามส้มก็ได้ก็ได้เลยเนาะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้อันนี้ขออำลาพาจาเนาะแล้วก็โอ้
ติดตาม กระแจ้ได้กระแจ้เออเมื่อบ่
โอ้อะโอ้ขอบใจอะไรอ่ะอืมเนาะ แล้วอันนี้ขออำลาพาจากไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
อำลาพาจากก็ซื้อบ่ได้นะ ซื้อของกินได้เด้ออ่าคือเป็นค่าน้ำใจ
เออ
นี่ก็
เล็กๆน้อยๆ
เป็นน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืมแม่นเอาให้อ้าย
เอออันนี้ก็เป็นน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดีเด้อลูกเด้ออ่
อืม โดย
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 า
โดยเป็น
โอ้ยเพิ่นก็อวยพร
โดย
โดย
ให้บ่ได้ เอฟ ซี เอ้ยเว้าก็ก็บ่ได้
บ่อยากบอก
โดยเป็น
เออมีแต่ว่า
เป็นเงินเด็กๆน้อยๆเนาะที่ที่ว่าเป็นเงินย่อยๆเนาะแต่ว่าอ่า
อ่า
เอฟ ซี ฝากมาไว้เนาะอยากให้ไผก็ให้เพิ่นว่าตัวนี้นี่นะ
อืม
แล้วก็คันเงินช่วยช่วยเหลือคนอื่นโดยตรงอันนี้ก็เก็บไว้เนาะตัวนี้เนาะเราจะบ่หักบ่บ่เอาออกเนาะตัวนี้เนาะอ่าจะได้แล้วก็คลิปนี้เนาะอันนี้จะขออำลาพาจากไปก่อนเนาะแล้วก็ขออ่าอวยพรให้ทุกๆคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะจงสุขภาพแข็งแรงเนาะขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะเงินคำหลั่งไหลมาเทมาความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อทุกคนเด้อ <laughs> อ่ะสมัยอวยพรเด้อว่ากันสมัยสมัยคืออวยพรเก่ง
อ่า เออแม่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆประเทศเด้อประเทศลาวประเทศไทยจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและก็ให้รักษาสุขภาพแน่เด้อโควิดก็หนักแฮงและบ่ว่าจะประเทศใดก็ตามทุกคนก็ก่อนอื่นก็ให้สุขภาพแข็งแรงก่อนต่อมาก็ขอให้มีกำลังใจสู้นำกันไปให้หาเงินหาคำได้ให้แต่ละครอบครัวให้มีความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขเด้อ
เออบ๊ายบาย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ตอนละสี่ตอนละสี่
ฮะ <laughs> บ๊ายบายได้เด้อใครอยากเป็นเศรษฐี
<laughs>
<laughs> อ่าบ๊ายบายได้เด้ออ่าโอเคก็จับมือบัตรหนึ่งโดยอ่าโอเคโดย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 ไปทุกคนหันกลับก็น้องพี่น้องเนาะ